คุณพ่อคุณเฉลียวอยู่วิทยาท่านเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทเนี่ยคือท่านก็พูดมาตลอดว่าเราต้องตอบแทนสังคม เราได้เราเติบโตมาได้ก็เพราะว่า มี ลูกค้าสนับสนุนเรา เพราะฉะนั้นเรามีกำลังอะไรได้เนี่ยเราก็ต้องตอบแทน เราก็ต้องเป็นผู้ให้ นั่นคือสิ่งที่เป็นปณิธานที่ผู้ก่อตั้งองค์กรเขาตั้งไว้นะครับ ซึ่งพวกเราเป็นรุ่นต่อมาเนี่ยเราก็ยึดถือเป็นวิธีการทำงานของเรา เราเพิ่งเปิดตัวโครงการใหม่ล่าสุดของเราไปนะครับ โครงการ ที ซี พี ปลุกความรู้สู่โอกาสนะครับ อันนี้จะเป็นโครงการที่เราเน้นเรื่องของการศึกษาเป็นหลักนะครับ โดยการทำงานร่วมกับ partner ต่างๆ สาเหตุที่เรามาทำเรื่องนี้เพราะเราเชื่อมั่นว่าวันนี้วิกฤตของโลกเราเนี่ยมีอยู่สองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง climate change ส่วนตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของ inequality ความไม่เท่าเทียมกันของสังคม ซึ่งมันเป็นปัญหาของทุกประเทศในโลก แล้วก็ปัญหาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ส่วนหนึ่งทางองค์กรเราและผมส่วนตัวด้วยเรามีความเชื่อมั่นว่าสิ่งหนึ่งที่จะช่วยเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในสังคมเนี่ยคือการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ทำอย่างไรการศึกษาที่ดีมีคุณภาพจะสามารถเข้าถึงได้ โครงการ ที ซี พี ปลุกความรู้สู่โอกาสเนี่ยตอนตอนนี้เราตั้งเป็นโครงการระยะยาวนิดหนึ่งนะครับ เบื้องต้นนี่คงเป็น ห้า ปีก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาประเมินผลอีกทีหนึ่ง เรามีความตั้งใจที่ว่าภายใน ห้า ปีนี้เนี่ยเราอยากทำงานร่วมกับ partner นะครับ แล้วก็คนที่มีองค์ความรู้ต่างๆเนี่ยเพื่อช่วยพัฒนาศักยภาพ วันนี้เราเปิดตัว สอง โครงการนะครับ ก็จะเป็นโครงการที่ร่วมพัฒนาศักยภาพของครูนะครับ อันนี้เราร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ คณะวิทยาการการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์นะครับ เราร่วมทำโครงการโรงเรียนปล่อยแสง นั่นคือโครงการที่หนึ่ง เราเน้นเรื่องพัฒนาครู โครงการที่สองก็จะเป็นอันนี้เรากำลังจะไปช่วยเด็กนะที่มีโอกาสหลุดออกไปจากระบบการศึกษาเพราะสถานการณ์โควิดอันนี้เราทำร่วมกับกสศ กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา นะครับ อันนี้เป็นโครงการสานฝันการศึกษาเพื่อน้อง อันนี้ก็จะเป็นสองโครงการที่เราเปิดตัวก่อน แล้วหลังจากนี้ไปอีก ห้า ปีเนี่ยผมเชื่อว่าเราคงจะมีโอกาสทำงานร่วมกับ partner อีกหลายส่วนเพื่อช่วยกันศึกษาในหลายๆมิติครับ ทำไมเราถึงมาสนใจเรื่องเรื่องการศึกษา เพราะว่าวันนี้ผมว่าภาคธุรกิจเราหลายองค์กรเนี่ยเรามีความตระหนักแล้วว่าเราเองเป็นผู้ใช้ทรัพยากรมนุษย์ เรามีเป็นการจ้างงานคนจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ยในภาพขององค์กรเราเองเราควรจะมีส่วนรับผิดชอบในการสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์นะครับ เพราะฉะนั้นจริงแล้วตอนนี้ ที ซี พี เองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ของประเทศไทย เราจึงมีความมุ่งมั่นที่คิดว่าเราควรจะเข้ามาช่วยเรื่องการศึกษาด้วย ก็โชคดีที่เราได้ทำงานร่วมกับกสศนะครับ ผมก็ประทับใจนะ เพราะกสศเป็นองค์กรที่มีข้อมูล ลึกมาก แน่นอนในระยะสั้นเนี่ยการให้ทุนการศึกษา เพราะว่าเด็กเหล่านี้หลายหลายส่วนก็จะมีปัญหาจากเรื่องของสภาพเศรษฐกิจช่วงโควิด ที่บ้านก็อาจจะไม่ได้มีรายได้เหมือนในอดีตนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องเรื่องเงินก็ต้องยอมรับว่าสำหรับเด็กที่มีโอกาสจะหลุดจากการศึกษาเนี่ยเรื่องเงินเรื่องทุนการศึกษาเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญ เราเป็นองค์กรเอกชนเนี่ยเราคงไม่รู้ว่าจริงๆที่ไหนคือจุดที่เราควรจะเข้าไปช่วยบ้างนะก็จะมีทางกสศที่เขามีข้อมูลอยู่เยอะเนี่ยที่มีโอกาสทำงานร่วมกัน ก่อนอื่นเลยมีคนพูดกันเยอะนะครับการศึกษาไทยล่ะมันมันไม่ดีคุณภาพมันแย่ แต่จริงๆแล้วผมต้องบอกว่าการศึกษาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่แย่ไปขนาดนั้นนะไม่งั้นประเทศไทยเราคงไม่เจริญมาถึงทุกวันนี้นะอย่างตัวผมเองก็โตมาจากการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยผมว่ามันก็มันก็มีความสามารถมีมีสิ่งที่ดีๆอยู่หลายเรื่องนะครับแต่แน่นอนว่าวันนี้โลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะมีเรื่องเทคโนโลยีเรื่อง digital disruption เข้ามา และ speed ของการเปลี่ยนแปลงต่างๆมันเร็วขึ้นเยอะกว่าในอดีตมาก รูปแบบของการเรียนรู้ในอดีตเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์กับโลกปัจจุบันและโลกอนาคต อันนี้ต้องย้ำว่ามันไม่ได้เป็นเฉพาะประเทศไทยนะประเทศที่พัฒนาแล้วหลายๆประเทศเนี่ยตอนนี้ต้องกลับมาดูเรื่องวิธีการเรียนรู้ของเยาวชน วิธีการเรียนรู้ในเรื่องของ lifelong learning มาพลิกตำรากันเป็นแถวๆนะไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเอง ตอนนี้เขาก็มานั่งดูกันว่าจริงๆ แล้วการศึกษาที่ถูกต้องที่มันจะเหมาะสมกับปัจจุบันกับโลกอนาคตเนี่ยมันคือแบบไหน เพราะฉะนั้นจริงๆถามว่าการศึกษาไทยเนี่ยแน่นอนครับถ้าเทียบกับหลายประเทศเนี่ยเราอาจจะยังสู้เขาไม่ได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรดีเลยนะครับผมว่าผมยืนยันว่ามันก็ยังมีข้อดีอยู่บ้าง เพียงแต่ว่ามีหลายสิ่งที่เราต้องปรับกับโลกอนาคต ข้อมูลเนี่ยเรื่ององค์ความรู้มันอยู่ในคอมพิวเตอร์เต็มไปหมดอยู่ในอินเทอร์เน็ตเต็มไปหมด แต่ทำยังไงเด็กเนี่ยคงไม่ใช่ต้องมาลักษณะท่องจำแล้วทำยังไงจะสามารถเอาองค์ความรู้รู้จักว่าถ้าคุณอยากรู้สักเรื่อง คุณจะไปเรียนที่ไหน แล้วองค์ความรู้ที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตอะไรของจริง อะไรคือของปลอม แล้วคุณมาวิเคราะห์มา apply ใช้งานได้ยังไง อันนั้นคือผมว่ามันเป็นวิธีการทำงาน skill ในในปัจจุบันกับโลกอนาคตที่มันจะต่างในอดีตที่อาจจะเน้นการท่องจำสิ่งที่เราทำอยู่นะโครงการปลุกความรู้สู่โอกาสของเราเนี่ยเราพยายามจะหาองค์ความรู้ที่ที่ใช่ที่เหมาะสมนะครับโดยการทำงานร่วมกับ partner ต่างๆ แล้วถ้าเกิดตรงไหนมันดูแล้วมันถ้าทำมันไปได้เนี่ยเราก็พร้อมจะสนับสนุนให้มัน scale up ในวงกว้างมากขึ้นกว่านั้น แต่แต่สิ่งที่เราพยายามจะบอก partner ทุกคนคือ ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยนะครับว่าการแก้ปัญหาการศึกษาเนี่ยมันไม่ใช่การลงทุนไปเพิ่มฮาร์ดแวร์อย่างเดียว คือการจะไปซื้อแท็บเล็ตซื้อสมาร์ททีวีซื้ออุปกรณ์ต่างๆไปให้โรงเรียนเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาถ้าวิธีการมันไม่ถูกต้อง เราจะช่วย แก้ปัญหาเรื่องการศึกษาเนี่ยมันต้องกลับไปตั้งแต่ปฐมวัยเลยตั้งแต่เด็กเลยก่อนเข้าโรงเรียนด้วยซ้ำซึ่งอันนี้คือสิ่งที่ภาคเอกชนหลายหลายที่ก็เริ่มเล็งเห็นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมว่าการจะช่วยการศึกษาสำหรับ ห้า ปีของของเราเนี่ยของ ที ซี พี เนี่ยเราคงมองทุกช่วงอายุนะครับแล้วก็ตรงไหนได้ที่เรามีโอกาสช่วยและเป็นโครงการที่ดี เราก็จะเข้าไปสนับสนุนแต่ส่วนตัวเองแล้วเนี่ยเราอาจจะโฟกัส ช่วงต้น ให้มากกว่าส่วนช่วงปลายช่วงมหาวิทยาลัยช่วงปวชปวสเนี่ยมันเป็นกระบวนการปกติที่บริษัทเราก็ทำอยู่แล้วกับในการ work กับสถานประกอบการต่างๆคือปัญหาเรื่องการศึกษาเนี่ยมันเป็น มันเป็นวงกว้างคือธรรมศาสตร์เองหรือกสศเองเนี่ยทุกคนก็มีขีดจำกัดในการทำงานทุกคนก็จะมี resource มีทีมงานมีงบประมาณที่จำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยสอง partner เนี่ยเขาก็สามารถช่วยได้บางเรื่องช่วยได้บางกลุ่มทีนี้เราเองเรารู้สึกว่าถ้าเราอยากจะไปมากกว่านี้อยากจะช่วยเรื่องการศึกษาให้เร็วกว่านี้เนี่ยเราคงต้องการ partner ขึ้นมาอีกเยอะนะครับวันนี้ถึงพยายามมาชวนคุยแล้วก็ จะมีอีเมลให้นะครับก็คือ info at tcp dot com info at tcp dot com อันนี้ก็จะเป็นอีเมลที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อ รองรับไอเดียนะครับว่าใครที่รู้สึกว่าถ้าติดตามเรื่องราวของโครงการเราแล้วรู้สึกมีความสนใจมีแนวคิดที่เออเราคุณมีไอเดียอะไรบางอย่างคุณมีสิ่งที่คุณเห็นปัญหาบางอย่างที่เราจะมองไม่เห็นหรือคุณอาจจะมีวิธีการที่คุณอยากนำเสนอก็อยากเชิญชวนให้ส่งอีเมลมาพูดคุยกันครับจะผิดจะถูกไม่เป็นไรผมว่าอันนี้คือสิ่งที่เรามุ่งหวังจากการเปิดตัวโครงการนี้เลยครับ